สองสาวลาวอยู่ไทยมื้อนี้เจ้านายพาลุยห้างเนาะพี่น้อง ไปห้างไปหาซื้อของใช้ของกินเข้าบ้านพี่น้อง ไปเบิ่งว่าเจ้านายเพิ่นสิจ่ายเท่าใดสิเบิดเท่าใดเนาะพี่น้อง สิได้หลายส่ำใด
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซีเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
มาพบมาพ้อกับสองสาวลาวมะนาวส้มคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้เฮาสิไปหยัง
เราจะไปซื้อของเข้าบ้านกันเลยค่ะเพราะว่าเสบียง
เสบียงเบิด
เฮาเบิด
ไปเบิ่งว่า
ข้าวสารอาหารแห้งน้ำส้มน้ำยาเนาะ
สิมีหยังแหน่เนาะพี่น้องสิได้หลายส่ำใดแหละสิเบิดเท่าใดเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาไปแต่ละเทื่อบ่เบิดน้อยแน่นอนพี่น้องเบิดหลายแฮงพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยจ้าไปกับเจ้านายเด้อจ้า
ตอนนี้ก็นั่งรถออกแต่บ้านเนาะพี่น้อง ที่ไปนี่เรากำลังสิไปห้างแมคโครเนาะพี่น้อง ไปเดือนละเทื่อหรือว่าสองเดือนไปเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็ไปแต่ละเทื่อก็บ่ได้เบิดน้อยเนาะ เบิดหลายพี่น้องเอ้ย แบบซื้อของนี่หลายแรง เบิดหลายคัก แต่รอบนี้บ่รู้ว่าสิเบิดส่ำใด ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันเลยเนาะจ้า ว่ารอบนี้เราสิเบิดหลายส่ำแต่ละเทื่อบ่เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าซื้อของแต่ละรอบแต่ละเทื่อนี่แบบ หลายแบบหลายแรงเนาะจ้ะ เพราะว่าซื้อแบบเกือบทุกอย่างเลยเนาะที่เป็นของใช้ของกินจ้า
แม่นแล้วพี่น้องมาฮอดแมคโครแล้วเด้อจ้า มาซื้อของเข้าบ้าน
ย้ายที่เหรอ
มาซื้อของเข้าบ้าน
อ๋อนึกว่าไปเอาอันนั้นใส่
มาเบิ่งว่าเฮาสิได้หยังแหน่เนาะจ้า
มาเบิ่งกันนะว่าเราจะได้หยังแหน่เด้อค่ะ
เฮาสิได้เต็มรถเข็นหรือบ่เต็ม
หลักๆก็ต้องเป็นข้าวเด้อค่ะ เพราะว่าเราต้องดำรงด้วยข้าว เอาจะสอบ
เอาสามสอบบ่
น้ำสอบกลุ่มเดือนบอก
สามสอบกุ้มเพื่อ
ถึงก็เอาสี่
เพื่อสี่ก็ได้
อยู่ที่มึงอะกินเยอะเปล่า
<laughs> เดี๋ยวแต่ถ้า
อ๋อคือทำแบบนี้กินเนี่ยทำแบบนี้กินเนี่ย
อะไรนั่นนะ
อยากกินแบบนี้ใส่หอม
แต่หมูสไลด์นี้เราไม่มีนะ
เออใส่หอมเดี๋ยวไปซื้อ
ต้องซื้อหมูสไลด์แบบ
ใส่หอมหัว
มาเบิ่งว่าเฮาสิได้หยังแหน่เด้อจ้ะเด้อ
บาง
มากันสามคนเด้อจ้ะมื้อนี้
ที่โทแมนเนี่ย
อ๋อน้ำมัน
น้ำมันทอดเอาค่ะ หมดเหลือขวดเดียวที่บ้าน
จะเอาอะไรเอา น้ำมันทอด
เปลี่ยนไปเรื่อยๆเหรอ ปกติเราก็ใช้อันนี้
ลองใช่เหรอ
กับอันนั้น สิเต็มรถอยู่บ่มื้อนี้
ของฉันก็ไม่ติด
เอาน้ำไหมคะเจ๊เอาน้ำไหม
น้ำเจ๊ เลือกน้ำยารีดผ้าด้วยจ้ะกับไฮเตอร์
ตอนเรา
ได้ยังแน่แล้วได้แฟบน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาซักผ้า
ใช้ในครัว
แล้วก็ขนมขนมน้ำยาล้างห้องน้ำไฮเตอร์น้ำยาฉีดยุง
มันเข่า
หลายอย่างเลยจ้า
เดี๋ยวเรามาดูกอง
ยังบ่ครบ ยังบ่ครบเด้อจ้าเด้อยังอีกหลายเด้อจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกล่องเด้อจ้า ถุงเอาถุง ถุงถุงร้อนค่ะเอาถุงร้อน ยังหากระดาษทิชชู่
ใช่นี่นายก็จะเขียนว่ากระดาษชำระอยู่ กระดาษชำระม้วน
ตอนนี้เราสามคนก็พากันเลือกเอาของเนาะพี่น้องซื้อกระดาษทิชชู่ซื้อของใช้ไปทุกอย่างเลยเนาะจ้ะกับเจ้านายเนาะเจ้านายเพิ่นเป็นคนใจดีเพิ่นเป็นกันเองเพิ่นบ่ถือโตเนาะจ้ะเป็นเป็นคนตลกอ่าเพิ่นแบบว่าเลี้ยงมะนาวกับน้องสาวแบบลูกแบบหลานเลยเนาะจ้ะแบบเพิ่นใจดีแรงเพิ่นเป็นกันเองเป็นคนตลกตลกร่าเริงเนาะพี่น้องแบบเพิ่นน่ารักแรงอะพี่น้องเอ้ยแบบอยู่นำเพิ่นแบบคือสี่คนเนาะเจ้านายมีสองคนผัวเมียแล้วก็มะนาวกับน้องสาวสองคนแค่นี้เนาะจ้ะ
ได้น้ำยาล้างจานทีโพใช้รุ่นนี้ รุ่นทีโพจ้าหนึ่งกระปุก นี้ เต็มรถเข็นด่ะ อืม จ้า รถไหน เอามาม่าจ้า จะเอารถไหนดี
ด้วยกันอ่ะ
เอารถนี้ก็ได้
นานๆจะมีทีอ่ะ
หืม ได้
ที่เอาไว้ผัดสุกี้ไก่เดียว แพ็คกุ้ง
ตอนนี้ล้นรถเข็นแล้วจ้า
เอาไปเป็นยอดสื่อกันมาจิต
ไปเบิ่งว่าราคาสิส่ำใดเด้อ
ของเมียท้อง
ห้าสิเบิดเท่าใดเด้อพี่น้อง อืม
เดือดร้อนก็มองเลย
หืม มึงเนี่ย
นี่นี่อันนี้มันคมมันบาดนุ่ม
ผูเต็มรถเข็นมีกระดาษทิชชู่อู้
ไปเปลี่ยนเลย
ไปเปลี่ยนกล่อง ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยน
เบื้องเงินเดือดร้อนก็มอง
อืม เปลี่ยนมาใหม่จ้า ขี้นกเต็มเลย ลืมอะไร เออเป็กนัว <laughs> ลืมเป็กนัวไป ได้แล้ว ของแซ่บของนัว ของแซ่บของนัว
มันสุดท้ายนะ
<laughs> มันบ่มีธงหน่อย มีแต่ธงใหญ่
ตกใจ
<laughs> จะน่าจะน่าไปได้กินเป็กนัวแล้วพี่น้องแล้วเห็นแล้วสิตกใจแล้วจ้าเพราะว่ามีแต่อันมะนาว มะนาวกับน้องสาวนั่นสิเอาอันไปเฮ็ดกินเองกันเองเนาะบ่ได้เฮ็ดให้เจ้านายกิน อ่าเจ้านายน่ะเคยจ้าง เคยจ้างให้อันมะนาวกับน้องสาวน่ะเลิกกินเป็กนัวพี่น้องเอ้ย อ่า แต่ว่าเลิกบ่ได้ก็เลยบ่ได้ค่าจ้าง <laughs> พ่ออะไรบ่เจไปไสซะเนี่ยไปนำหาเจก่อนไป สิไปตามหาเจ้านายเด้อ เจเจ้าคนอยู่มุมได้ อืม จักปัญหาหนัง เจ๊หาอะไรคะ สันคอ เสร็จแล้ว เสร็จหมดแล้วค่ะ หาสันคอสันหมู อ่า มะนาวก็จิตามหาสันคอหมูเด้อจ้ะพี่น้อง ตามหาสันคอหมู ไปจ่ายเงินพี่น้องว่าสิเบิดเท่าไหร่ กำลังนายางไปจ่ายเงินเด้อจ้ะไป เมื่อไหร่จังซื้อก็ได้ เงินเดือนออกก่อนจังซื้อ
ก็มันออกแล้วเนี่ย
มันออกแล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้เลย เดี๋ยวออกมันไปเอาก่อนแล้วจะไปซื้อ <laughs> ไปจ่ายเงินไป ฮาตาลิ ใช่ไหม ไปไปจ่ายเงิน
เอาเนี่ย
ยิง
ยาโดปมันเนี่ย
<laughs> บอกอยู่ ถ้าเห็นเจ๊เห็น <laughs> เจ๊จะทัก
ยาโดปมันจะ
ขนาดขนาดขนาดเจ๊จ้างเจ๊จ้างเงินให้เลิกกินยังเลิกไม่ได้เลย
สารธรรมศาสตร์
ให้มันเลิกมันยังไม่เลิก
จ้างเงินให้เลิกยังไม่เลิกเลย ไม่ได้กินอะไม่มีแรงทำงานนี่ อืมกระสอบ
เอาหอยคุณค้าง ตามถึง ไม่เจอกันนานตาม ถึงไม้หอมอยู่ใกล้ อะไรวะ ที่งานเก่า รวมแล้วนะคะลูกค้าเหลือหกพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด
เท่าไหร่นะคะ
หกพัน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจ้ะ
หกพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาทจ้า สองคันเลยนะ เต็มสองคันเลยจ้า หกพันสองร้อยหกสิบเจ็ดบาท ใช่ไหม สองคันเต็มอายะ มีทุกอย่าง หมดไปหกพันกว่าบาทจ้า ต้องตรวจเช็คของก่อนดิจ้า ว่าของครบไหม หรือขาดไหม เช็คก่อนจ้า โอเคผ่านจ้ะ ลดแล้ว ขนไปขนไปจ้ะ ข้าวข้าวห้ากระสอบ น่าจะได้เดือนกว่าๆหรือสองเดือนจะเด้อแล้วแต่ แล้วแต่เดือนใดกินหน่อยกินหลายเนาะ
บ้านเธอเรียกกระสอบเนาะ
<laughs> เบิดไปแล้วรถเข็นหนึ่ง ขนไปจ้า อันนี้คืออาหาร
คนขี้เกียจ
อาหาร มาม่า อืมมันมื้อใดจะน่าไปอยู่กะ บ่จักแนวกินเนาะพี่น้องสองคนเอื้อน้องกะ จับมาม่า
เพราะว่า เพราะว่าไหนเท่านั้น น้องอาจจะเห็นว่า
<laughs> ก็ได้กินต้มมาม่า
มันจะตื่นสิบโมงมันก็จะไม่รู้
<laughs> จัดไปหมดแล้วจ้า
นี่คือซื้อหลายเดี๋ยวได้ค่ะ
ถุงสุดท้ายพิเศษแห้ง
ความอร่อยไม่ลดไม่เหลือไป
ขาดบ่ได้ ปะ จบ
เงืองหน้าเลย รถเงืองหน้าหนักสุด กินข้าวตั้งแต่สิบโมงครึ่งนะเนี่ย เดี๋ยวว่า
เฮ้ยอย่าลืมนะ
เราก็ล้วงขนมปังกินไป
เนี่ยที่สั่งให้ไอ้
แต่ว่า
มาฮอดบ้านแล้วเด้อจ้าสิขนของลงเด้อจ้าเด้อบาดนี่เด้อ เพิ่นจ้าฝนก็ส่งฝนสิตกแน่เนาะพี่น้อง
ไม่มีผล
เป็นตาฝนสิตกแท้ลมบุบุ ไปลุยขนของ ขนของลงจ้า เดี๋ยวพี่จะยืนดูน้องขน
ค่อยจะเอาอันนี้ไปครัวก่อนนะจะค่อยๆขนไปนะ
พี่จะยืนน้องขน
ค่อยจะไปตั้งโต๊ะให้เสด็จพ่อก่อนเสด็จพ่อจะกินสบาย
พี่จะยืนดูน้องขนน้องขนไปเลย <laughs> พี่จะยืนดูให้กำลังใจ
คอย
โอเคพี่น้องเดี๋ยวขนของกันจ้าเมนูอันได้มาม่ารสนี้มาเด้อพี่น้องสิเฮ็ดให้พี่น้องกิน กินให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าเผ็ดเผ็ดคูณสองพี่น้องเอ้ย ว่าสิแซ่บส่ำใดวิธีเฮ็ดสิเฮ็ดแนวใดมันจั่งสิแซ่บเนาะพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเนาะจ้าพี่น้องจ้า
จ้ะพี่น้องวันนี้ก็มาหอดบ้าน
พี่น้อง วันนี้มาฮอดบ้านแล้วเนาะเฮาก็สิขออนุญาตไปค้นของแล้วก็เฮ็ดของกินให้เจ้านายก่อนเด้อจ้าสิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย